เรา เรียน ท่องหลักสูตร นักธรรม มาถึงนักธรรมชั้นเอก ยังมีบาลีอยู่สอง คาถา ซึ่งบาง เรา ผู้ แสวงหาความดี ในชีวิตในที่สุดแห่งชีวิต จะ เปิ้งความดี ในที่สุดแห่งชีวิต จะเปิ้งความดีในที่สุดแห่งชีวิต คือเวลาเมื่อจะตาย ความดีนั้นอยู่ที่ไหน ที่เราจะได้เปิ้ง ในบาลีที่ว่า จิตเตสังกิลิเท ทุกขติปฏิกังขา จิตเตอาสังกิลิเท สุขติปฏิกังขา นี่ ซึ่งแปลว่า บุคคลใดมีจิตเศร้าหมอง ทุกขติคืออบาย คือนรกเป็นอันต้องหวัง เมื่อมีจิตผ่องใส มีสุคติ คือสวรรค์เป็นที่ต้องหวัง นี่เราจะไป สวรรค์ เพราะที่สุดแห่งชีวิตนะ ต่างมันจะมีสองแพร่ง มันจะมีสองเส้น มันจะไป ไปสวรรค์กับไปนรก มีสอง ที่จะ ได้จะหาจะไปทางใด จะไปทางใดจะทำอย่างไร จะไปทำจะไปทางใดจะไปอย่างไร จะไปทางใดจะไปอย่างไร ถ้าหากว่า จิตของผู้ใด ฝักใฝ่ ในการปฏิบัติเนี่ยมีอาจินกรรม ในสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ อยู่ในหัวใจ ตลอดไป เอาปฏิบัติทุกเช้าทุกค่ำทุกค่ำอย่างนี้ ตัวสติปัฏฐานทั้งสี่นี้จะไปสัมผัสกับจิต เมื่อสัมผัสกับจิตแล้วทำให้จิตตัวนั้นมีความบริสุทธิ์ เมื่อบริสุทธิ์แล้ว จิตตัวนั้น จะไปอยู่ตั้งอยู่ที่กายก็ตาม ที่เวทนาก็ตามที่จิตก็ตามที่ธรรมก็ตาม เป็นจิตที่บริสุทธิ์ เมื่อบริสุทธิ์แล้วเมื่อจุติ ไปสวรรค์ อืม อันนี้เป็นมหากุศลเบื้องต้นเท่านั้น ยังไม่ได้ถึงมรรคผลนิพพาน แต่ว่าส่งไปสู่สวรรค์ แต่ว่าอบายเนาะ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ถ้าหากว่าจิตเศร้าหมองแล้ว จิตมีโลภะมีโทสะมีโมหะ ไปไหน ไปอบาย อบายสี่นะนกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เพราะฉะนั้นการที่เราได้ มีการประพฤติปฏิบัติทุกวันทุกวันก็สัมผัส กับจิตกับใจ ให้มันอาจินนกรรม แล้วก็ทำให้จิตใจของเราเป็นมหากุศลเป็นจิตที่บริสุทธิ์ จุติแล้วสวรรค์ ไม่แคล้วคลาด ต่อสวรรค์แน่นอน เพราะเพราะฉะนั้นชีวิต ของเรา อันนี้เป็นวิทยาการ ที่จะต้องความรู้ในเรื่อง ชีวิตอันสุดท้าย ของมนุษย์ทุกคน